ก็ท่องคาถาแล้วไม่ลงมือทำมันจะไปได้ผลได้ยังไง คาถาเงินล้านไงเห็นชัดๆเลยก็มีแต่คนอยากรวยใครไม่อยากรวยบ้างวะเพราะความรวยมันทำให้เรามีตัวเลือกเยอะความรวยทำให้เราสะดวกสบายมากขึ้นเพราะฉะนั้นเราอย่าตอแหลอย่าดัดจริตเลยว่าไม่อยากรวยมึงอยากรวยทั้งนั้นแหละแต่พอพยายามไปสักพักหนึ่งเหนื่อยไงก็เลยว่าฉันพอเพียงนั่งท่องอย่างเดียวเราคิดตามความเป็นจริงนั่งท่องแม่งอย่างเดียวทั้งวันทั้งคืนไม่ทำมาหากินไม่ออกไปทำงานไม่ออกไปทำอะไรเลยเนี่ยมันจะเงินมันจะมาจากไหนวะไม่มีทางเป็นไปได้เลยนะเพราะฉะนั้นแล้วมันง่ายๆนิดเดียวท่องคาถาแล้วไม่ประสบผลสำเร็จไม่ศักดิ์สิทธิ์ไม่อะไรเพราะอะไรก็ท่องคาถาแล้วมึงท่องอย่างเดียวไงมึงไม่ท่องด้วยความศรัทธาไงแล้วมึงต้องย้อนกลับไปว่าศรัทธาคืออะไรก็อย่างที่บอกไว้ศรัทธาก็มีเนี่ยกรรมศรัทธาเชื่อในการกระทำคุณเชื่อในคาถาแล้วนะคุณเชื่อในการกระทำหรือเปล่าถ้าคุณเชื่อในการกระทำด้วยคือท่องคาถาปุ๊บแล้วคุณตั้งใจทำงานตั้งใจทำมาหากินด้วยแน่นอนมันจะเป็นศรัทธาที่2ก็คือวิปากศรัทธาถ้าผลของการกระทำมันก็จะเกิดขึ้นไงถ้าเกิดท่องคาถาแล้วลงมือทำก็ต้องมีผลของการกระทำแน่นอนนะเนี่ยคือกรรมสกตาศรัทธาคือเชื่อเลยว่ายังไงก็แล้วแต่ผลลัพธ์ไม่เกินนี้ปลูกอะไรก็ได้ผลแบบนั้นไหนๆพูดแล้วขอพูดข้อสุดท้ายก็คือเนี่ยตถาคตโพธิศรัทธาศรัทธาสี่นะการกระทำผลของการกระทำทุกคนเป็นแบบนี้แล้วก็สิ่งที่พระเจ้าพูดสี่ข้อนี้ยังไงก็ไม่เกินนี้เพราะฉะนั้นแล้วศรัทธาในคาถาหรือศรัทธาในก็ตามเถอะช่างมันเถอะศรัทธาไปเถอะไม่มีใครว่าแต่อย่าลืมศรัทธาในการกระทำเพราะถ้าเกิดว่าไม่ลงมือทำปุ๊บเนี่ยต่อให้คาถาศักดิ์สิทธิ์ขนาดไหนแต่คนทำไม่ศักดิ์สิทธิ์มันจะมีผลยังไงคาถาศักดิ์สิทธิ์ตัวมึงก็ต้องศักดิ์สิทธิ์ด้วยศักดิ์แปลว่าอำนาจแปลว่ากำลังแปลว่าเดชแปลว่าบารมีสิทธิคืออะไรก็คือมีสิทธิ์มี authority ในการได้รับสิ่งต่างๆเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคาถาศักดิ์สิทธิ์คาถานั้นเปิดทางให้ได้รับ authority อย่างนี้แล้วได้ศักดิ์ได้สิทธิ์แบบนี้แล้วแต่ตัวเองเนี่ยไม่ทำให้ได้ศักดิ์ได้สิทธิ์นั้นมามันจะไปเกิดผลได้ยังไงตบมือข้างเดียวมันจะดังได้ยังไงท่องคาถาท่องอะไรท่องไปเถอะท่องเพื่อเสริมสร้างกำลังใจรวบรวมกำลังใจไม่ใช่ท่องเสริมสร้างความงมงายท่องเพื่อที่จะแบบว่าบูชามีเจ้ามีอะไรมาเห็นโอ้ไอ้นี่ท่องดีจังเลยท่อง108จบท่อง1,800จบท่องแม่ง 9,000 จบท่องแม่ง10,000จบท่องแม่งล้านจบเอาตังค์ให้มันดีกว่าไม่มีทางเป็นไปได้เพราะฉะนั้นแล้วท่องแล้วเนี่ยลงมือทำด้วยถ้าเกิดไม่ลงมือทำเนี่ยหาอะไรก็ไม่ทำให้รวยขึ้นมาได้หรอก คือมีคนบอกว่าอย่าไปแปลมันถ้าแปลมันมันจะเสียความศักดิ์สิทธิ์ไปสอนให้โง่แล้วไม่ได้สอนให้ฉลาดแล้วพูดไปทั้งนั้นที่ไม่รู้นี่ก็ไร้สาระมันจะพูดทำไมพูดทำไมบ่นทำไมท่องทำไมไม่รู้ความหมายแล้วท่องทำไมไม่เข้าใจท่องไปเพื่ออะไรเงี้ยมันคือศีลพัตตปามาสไงมันคือการทำศีลทำความดีไปโดยถือเป็นพรตคือหมายความว่าโดยถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่ไม่รู้ความหมายที่แท้จริงไม่รู้เหตุผลที่แท้จริงไม่รู้เบื้องหลังที่มันเป็นของจริงว่าเราทำไปเพื่ออะไรอย่างเงี้ยมันคือทำแบบส่งเดชไป